ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ สื่อรักสื่อวิญญาณหลอน ตอนที่ห้าสิบเจ็ด ตกลงแบบงงๆ เช้าวันรุ่งขึ้นวีดาตกใจตื่นด้วยเสียงตั้งเวลาปลุกของเธอ สายแล้ว วีดารีบกระเด้งลุกขึ้นจากที่นอน นะนี่ห้องนอนคุณกวินนี่ แต่ว่าเหมือนเมื่อวานนี้เราอยู่ที่ห้องทำงานนี่นานแล้วทำไมถึง วีดาพยายามนึกเหตุการณ์เมื่อวาน กะว่าจะบอกเรื่องสำคัญซะหน่อยว่าตั้งแต่วันนี้พวกเราสองคนมาอยู่ด้วยกันเถอะ แต่ดูเหมือนว่าคุณกวินจะออกไปทำงานแล้วสินะ วีดาถอนหายใจ ช่างเถอะเถอะ ตอนนี้ก็สายมากแล้วเดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน เธอรีบลุกจากที่นอนเพื่อจะไปอาบน้ำที่ห้องของตัวเอง แต่ขณะที่กำลังเปิดประตูออกจากห้องของกวิน ไงยายขี้เซาไว้เจอกันตอนบ่ายนะ วีดาอ่านข้อความที่ติดอยู่ตรงหน้าประตูห้องของกวินแล้วได้แต่ทำหน้างง เจอกันตอนบ่าย จะไปเจอกันได้ยังไงก็ในเมื่อวันนี้เราต้องไปทำงานที่บริษัทคุณยายนี่ ทำเป็นมาบอกว่าคิดถึงอยากอยู่กับเรามากอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอมาหาถึงที่ก็กลับหนีเราไปอีกซะงั้น แล้วนี่เมื่อไหร่ถึงจะได้คุยเรื่องที่จะมาอยู่ด้วยกันล่ะเนี่ย วีดาบ่นพึมพำอยู่หน้าประตู มะไม่ใช่เวลามาบ่นสิ รีบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานสาย พูดจบเธอก็รีบวิ่งออกไปทันที และเมื่อเดินทางมาถึงที่ทำงานวีดารีบวิ่งไม่คิดชีวิตเพื่อไปสแกนมือเข้างาน กัดเกือบไปแล้ว เธอยืนหอบอยู่หน้าห้องเพื่อรอให้ตัวเองหายเหนื่อยก่อนที่จะเริ่มทำงาน ภูมิสภาพแบบนี้ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ ภูมิพูดแซวเมื่อเห็นว่าวีดากำลังยืนหมดสภาพอยู่ วีดาสะสวัสดีค่ะคุณภูมิ ภูมิเจอพอดีเลย เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้คุณนวลนัดให้ไปพบที่ห้องนะครับ วีดารับทราบค่ะ หลังจากนั้นวีดาก็ได้มานั่งที่โต๊ะเพื่อทำงานของเธอตามปกติ และเมื่อถึงช่วงบ่ายเธอก็ได้มาพบกับนวลตามที่ถูกนัดหมายไว้ วีดาขออนุญาตค่ะ เธอเคาะประตูห้องเพื่อขออนุญาต นวลเข้ามาสิ นวลส่งสัญญาณบอกกับวีดา วีดาค่ะ แต่หลังจากที่วีดาเปิดประตูเข้ามาในห้อง เธอก็ต้องชะงักไปเล็กน้อยที่เห็นกวินนั่งอยู่กับนวล วีดาคุณกวินสวัสดีค่ะ เธอยกมือไหว้กวินตามมารยาท เพราะคิดว่าเขาคงจะมาพูดคุยเรื่องงานกับนวล นวลที่เรียกเธอมาก็เพราะว่ามีเรื่องสำคัญจะพูดด้วย นวลเกริ่นขึ้นมา วีดาค่ะ วีดานั่งลงและตั้งใจฟังที่นวลกำลังจะพูด นวลเธอไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนใช่ไหม วีดา ค่ะ นวล ตอนนี้เธอเป็นลูกบุญธรรมของฉัน เธอยอมรับเรื่องนี้ใช่ไหม วีดา ค่ะ วีดายิ้ม นวล ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดอะไรอ้อมค้อมก็แล้วกันนะ คือวันนี้คุณกวินเขาได้มาสู่ขอเธอ นวลหันไปยิ้มให้กวิน วีดา คะ วีดาหน้าเหวอไปเล็กน้อย นวล งานแต่งงานจะจัดขึ้นเร็วๆนี้ แต่คุณกวินเขาต้องการที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับเธอก่อนในวันพรุ่งนี้ วีดา คะ อะเออ วีดาอึกอักอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ถูกนวลขัดขึ้นเสียก่อน นวล ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นนะวีดา การใช้ชีวิตคนเดียวของเธอแบบนี้มันเสี่ยงอันตรายมากในฐานะคนเป็นแม่ฉันบอกตรงๆว่าไม่สบายใจเลยนะ คุณกวินเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ นวลหันไปพูดกับกวิน กวิน ครับ เขาพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย วีดา คือหนูก็ไม่ได้บอกว่าจะ วีดากำลังจะอ้าปากพูดแต่ก็ถูกนวลขัดขึ้นมาอีกครั้ง นวล ผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ห้ามพูดแทรกนะ นวลดูวีดา วีดา ผะ ผู้ใหญ่ วีดาขมวดคิ้วหันไปสแกนร่างกวินตั้งแต่หัวจรดเท้า เพราะกวินเองอายุมากกว่าเธอแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น นวลนั่งนิ่งไปสักพักเธอหายใจเข้าและออกจนสุดลมก่อนที่จะพูดขึ้น ฉันขอฝากลูกสาวคนนี้ด้วยนะคะ ถึงจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานแต่ว่าความผูกพันที่มีก็ไม่ได้ต่างจากคนเป็นแม่ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดเลย เวลาที่วีดาเลิกงานกลับบ้านฉันก็เป็นห่วงว่าเธอจะกินอยู่ยังไง นอนหลับสบายทุกคืนดีไหม วันนี้มีวิญญาณตนไหนมาขอความช่วยเหลือบ้าง และวิญญาณตนนั้นจะพาเธอไปได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า จากการที่ฉันเคยมีประสบการณ์โดยตรงกับเรื่องพวกนี้มาก่อน บอกตรงๆเลยว่าในฐานะคนเป็นแม่ไม่เคยมีวันไหนที่นอนหลับสนิทเลยสักวัน แต่ฉันก็พูดอะไรมากไม่ได้ เพราะคงจะต้องรอให้วีดาปรับตัวและเปิดใจยอมรับเอง คุณกวินเองได้รับรู้เรื่องพวกนี้ของวีดามาตั้งแต่แรกๆ ก็คงมีความรู้สึกไม่ต่างกันกับฉันถึงได้อยากที่จะดูแลวีดาใช่ไหมคะ นวลหันไปมองหน้ากวิน มีเพิ่มเติมตรงที่ผมรักวีดามาก และไม่สามารถที่จะฝากฝังเธอให้ใครไปดูแลแทนได้ครับ กวินยิ้ม เมื่อได้ฟังแบบนั้นนวลเองก็เผลอยิ้มตามกวินไปด้วย ส่วนวีดาเองก็ได้แต่ยิ้มปริมน้ำตาคลอด้วยความอบอุ่นใจที่ได้รับความเมตตาจากคนที่เธอเคารพทั้งคู่ แต่ก็ยังรู้สึกตังหงิดในใจอยู่เล็กน้อย เอาเป็นว่าทุกอย่างตกลงตามที่คุยกันไว้นะคะ คุณกวินสามารถจัดการทุกอย่างเองตามสะดวกได้เลย นวลพยักเพิดหน้ากับกวิน แต่หนู วีดากำลังจะอ้าปากพูดแต่ก็ถูกนวลขัดไว้อีกครั้งซึ่งไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว กลับไปทำงานได้แล้ว ที่เรียกเธอมาพบไม่ได้ต้องการขอความเห็นอะไรทั้งนั้นแค่เรียกให้มารับรู้และเตรียมตัวไว้ วันนี้ไปทำเรื่องลางานซะให้เรียบร้อยเตรียมตัวสำหรับการไปจดทะเบียนสมรสกับคุณกวินในวันพรุ่งนี้ด้วย ถ้าขาดงานไปดื้อๆฉันจะหักเงินเดือนเธอนะ นวลขู่ ค่าค่า วีดารับคำก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปอย่างว่าง่าย เพราะถึงเธอจะพูดอะไรออกไปก็คงถูกนวลห้ามไว้อีกอยู่ดี หลังจากที่วีดาออกไปจากห้องแล้ว นวลเรียบร้อยนะคะ นวลยิ้มชอบใจ กวินดื้อแบบนี้ต้องมาแนวผู้ใหญ่ครับ ผมคุยแบบเด็กๆด้วยทีไรก็เฉชดึงเรื่องไปเรื่อยเปื่อยตลอด กวินทำหน้าเจ้าเล่ห์ นวลอย่าทำหน้าแบบนั้นสิคะ เห็นแล้วรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวยังไงบอกไม่ถูก กวินยกให้ผมแล้วห้ามขอคืนนะครับ จากนั้นทั้งคู่ต่างก็พากันหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หลังจากที่วีดากลับมาห้องทำงานของตัวเอง แปลกๆนะ วีดาพยายามครุ่นคิด เราก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่แต่งงานด้วยซะหน่อย เมื่อวานนี้ก็กำลังจะไปสู่ขอคุณกวินอยู่แล้วเชียวแต่เรื่องดันกลายมาเป็นแบบนี้ก่อน คนสองคนที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันควรมีเรื่องอะไรให้ตกลงกันก่อนไหม เราควรจะต้องอธิบายถึงความเสี่ยงให้คุณกวินรู้ก่อนสิว่าถ้าอยู่กับเราแล้วเขาจะต้องเผชิญกับอันตรายอะไรบ้าง ถ้าเขายอมรับได้ก็คือจบ แต่นี่เรายังไม่ทันได้บอกอะไรเลยสักอย่าง มันจะไม่ถือเป็นการหลอกให้คุณกวินเขามาแต่งงานด้วยเหรอเนี่ย วีดาเอามือขึ้นมาขยี้หัวตัวเองแล้วฟุบลงไปบนโต๊ะด้วยความกลุ้ม มันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องมาอยู่กับฉันน่ะ กวินอมยิ้มและลูบหัววีดาด้วยความเอ็นดู เมื่อได้ยินเสียงกวินวีดาก็รีบเงยหัวขึ้นมาทันที วีดา คุณกวินคะ ฉันมีเรื่อง ยังไม่ทันจะพูดจบกวินก็พูดขัดขึ้นมาเสียก่อน กวิน ไปก่อนนะวันนี้ฉันมีธุระ กวินรีบปั้นหน้าพูดเสียงเข้มวางมาดขึ้นมาทันที วีดา เดี๋ยวค่ะ เธอรีบดึงแขนเขาเอาไว้ กวิน พรุ่งนี้เจอกันที่เขตนะเดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูลเรื่องสถานที่ให้อีกที ส่วนเอกสารต่างๆฉันเตรียมไว้ให้เธอเรียบร้อยหมดแล้ว วีดา คือ วีดายังไม่เข็ดเธอยังคงพยายามที่จะอ้าปากพูดอยู่ กวิน ฉันไปละ พูดจบกวินก็หันหลังเดินไป วีดาถ้าถ้าอย่างนั้นไว้ค่อยกลับไปคุยกันที่ห้องตอนเลิกงานก็ได้ค่ะ วีดาหน้าจ่อยพูดเสียงอ่อยๆกวินวันนี้ฉันไม่ได้กลับห้องนะ เธอเองก็ไม่ต้องแวะมาหาล่ะ วีดาคุณ กวินไม่ฟังเสียงวีดาเลยแม้แต่น้อยเขารีบเดินออกไปจากห้องโดยทิ้งให้วีดายืนสับสนกับชีวิตอยู่อย่างนั้น วันนี้เราก้าวเท้าอะไรออกจากบ้านเนี่ยจะพูดอะไรก็ถูกขัดตลอดเลย แล้วนี่ยังไม่ทันจะได้แต่งงานกันเลยเรายังไม่มีปากเสียงขนาดนี้ นี่ถ้าเกิดแต่งงานแล้วต้องอยู่ด้วยกันจริงๆเราจะไม่เป็นใบ้เลยหรือไงเนี่ย วีดาได้แต่เอามือขึ้นมาขยี้หัวตัวเองด้วยความกลุ้ม ตายแน่ๆถึงคิดจะหนีก็ไม่พ้นหรอก กวินที่แอบดูอยู่หน้าห้องได้แต่หัวเราะชอบใจ เมื่อวันสำคัญในชีวิตของกวินและวีดามาถึง กวินมายืนรออยู่ที่หน้าเขตก่อนแล้วและไม่ถึงสิบนาทีวีดาก็เดินทางมาถึง วีดาค่ะขอโทษนะคะที่มาช้า กวินไม่หรอกฉันต่างหากที่มาก่อนเวลาหน้า กวินรู้สึกตื่นเต้นจึงรีบมารอวีดาตั้งแต่เช้า วีดาคือ วีดากำลังจะพูดแต่ก็เหมือนเดิมคือเธอไม่ได้พูด กวินไปกันเถอะ พูดจบกวินก็เดินนำวีดาไปทันที วีดาจากเมื่อวานมาสู่วันนี้เอาล่ะจากนาทีนี้ไปเราควรจะต้องอยู่เงียบๆสินะ เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วเดินตามกวินไปอย่างเจียมตัว ทั้งคู่ได้มานั่งอยู่ตรงหน้านายทะเบียน กรุณาลงชื่อตรงนี้นะครับ นายทะเบียนยื่นเอกสารให้ทั้งคู่ วีดามองเอกสารอยู่สักพัก เธอคิดว่าควรจะมีเวลาได้บอกอะไรกับกวินก่อนที่เขาจะต้องถูกเธอผูกมัดไปตลอดชีวิต นายทะเบียนคุณผู้หญิงมีอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมสีหน้าคุณถึงดูลำบากใจ เขามองวีดาทีทำท่ายึกยัก วีดาอะเออ วีดาอ้ำอึ้ง กวินไม่มีอะไรครับ กวินรีบแก้ตัวแทน นายทะเบียนผมไม่ได้ถามคุณนะครับ เขามองจ้องหน้ากวินตาเขม็ง กวิน กวินได้แต่นั่งเงียบ นายทะเบียนคุณถูกบังคับมาหรือเปล่าครับ วีดาเปล่าค่ะ วีดายิ้ม กวินก่อนจะตอบช่วยดูหน้าตัวเองก่อนดีไหม ดูหนักใจสักขนาดนี้น่ากวินหัวเราะ นายทะเบียนคุณผู้หญิงจะเลื่อนเป็นวันอื่นไหมครับ กวินเออ กวินหันไปมองหน้าวีดาแต่ไม่พูดอะไร วีดาไม่ค่ะ ก็แค่รู้สึกว่ามันกระทันหันเกินไป แต่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็คงจะเป็นคุณกวินเท่านั้นนี่แหละค่ะ วีดาหันไปยิ้มให้กวิน จากนั้นเธอก็ได้หันไปลงชื่อในใบทะเบียนสมรส เมื่อทั้งคู่ลงชื่อต่อหน้านายทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นายทะเบียนตอนนี้คุณสองคนเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีด้วยครับ กวินยิ้มดีใจที่เรื่องทุกอย่างจบไปด้วยด้วยดีแต่วีดากลับมีสีหน้ากังวลเล็กน้อยจนกวินไม่ทันได้สังเกตเห็น ช่อง Ma Fang Si สื่อรักสื่อวิญญาณหลอน ตอนที่ห้าสิบแปดจบพัฒนาการความรัก หลังจากที่วีดาจดทะเบียนสมรสกับกวินเรียบร้อยแล้ว เธอได้กลับมาคอนโดเพียงคนเดียวเพราะกวินนั้นได้ขอแยกไปทำธุระก่อน เมื่อกลับมาถึงเธอขอยื่นเรื่องลาออกจากงานแม่บ้าน ก็เพื่อที่จะได้มีเวลาให้กับกวินอย่างเต็มที่ตามที่ได้ตัดสินใจไว้ก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดีตามที่วีดาต้องการ แต่เธอกลับมีความรู้สึกหวงเหวงในใจแปลกๆจึงมานั่งตาลอยเหม่อมองออกไปด้านนอกอยู่บนดาดฟ้าหน้าห้องของตัวเอง มันก็ราบรื่นตามที่เราต้องการดีทุกอย่างนี่นา แต่ว่าทำไมถึงรู้สึกห่อเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก วันแบบนี้สามีภรรยาควรที่จะอยู่ด้วยกันสิ แต่นี่อะไรแยกกันตั้งแต่วันแรกเลยด้วยซ้ำ จะมีอะไรทำให้เรารู้สึกห่อเหี่ยวไปมากกว่าโดนสามีเมินตั้งแต่วันแรกอีกไหมเนี่ย วีดาบ่นได้ยังไม่ทันขาดคำจู่ๆไฟก็ดับลง ดับเฉพาะที่นี่สินะ ฮ่าฮ่าฮ่า วีดาหัวเราะเหมือนคนบ้าเมื่อมองไปด้านล่างและเห็นว่าไฟชั้นอื่นยังคงสว่างอยู่จะมีก็แต่ชั้นของเธอเท่านั้นที่ดับจนมืดสนิท เฮ้อวันนี้มันช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ พูดจบวีดาก็เดินเข้าไปในห้องเพื่อที่จะหยิบไฟฉายและจุดเทียนให้ความสว่างแต่ เฮ้ย เธอร้องเสียงหลงเมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องแล้วพบกับผ้าม่านผืนใหญ่ขวางทางไว้อยู่ ตอนเช้าออกไปก็ไม่มีนี่นา มันชักจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลซะแล้ว เมื่อเห็นแบบนั้นองค์นักสืบก็ประทับเข้าร่างวีดาทันที เธอรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดโหมดไฟฉายแล้วค่อยๆแหวกม่านเดินเข้าไปสำรวจด้านใน ภายในห้องดูแปลกตาของทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาคือเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่าง แต่ยังไม่ทันที่วีดาจะได้เริ่มไขคดีจู่ๆกวินก็โผล่มาจากทางด้านหลังและสวมกอดวีดาไว้ วีดา คะ คุณกวิน วีดาตกใจอุทานออกมา กวิน นี่เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้ภรรยาอยู่คนเดียวเหงาๆ ในวันแรกของการใช้ชีวิตคู่ของเราหรือไงยายบอง กวินหยิกแก้มวีดาจนหน้าเบี้ยว วีดา ใครบอกว่าเหงาคะ กำลังคิดจะหาอะไรทำอยู่พอดีเลยแต่ไฟดันมาดับซะก่อน วีดาแก้ตัวน้ำขุ่นๆ กวิน นั่งทำหน้าละห้อยขนาดนั้นยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ กวินเบะปากมองวีดาด้วยหางตา วีดา ระรู้ได้ยังไงคะ กวิน เขาชี้ไปที่กล้องวงจรปิดที่มีอยู่รอบๆแทนคำตอบ วีดา โห ถ้าจะติดกล้องเยอะขนาดนี้คุณล่ามโซ่ฉันไว้เลยเถอะค่ะ วีดาพูดประชด กวินได้ กวินเหยียบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเตรียมแจ้งให้เจ้าหน้าที่เอาโซ่มาล่ามวีดาไว้ วีดาดะเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะคะ วีดาหน้าเสียรีบดึงโทรศัพท์ของกวินมาเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงของเธอ กวินล้อเล่นน่า ใครจะไปทำอะไรโรคจิตๆแบบนั้นกัน กวินหัวเราะชอบใจ วีดาแต่ที่ทำแบบนี้มันก็ดูจิตไม่ต่างกันเลยนะคะ นี่คุณกลัวฉันหนีขนาดนั้นเลยเหรือไง เธอทำหน้างอ กวินฉันเป็นห่วงเธอต่างหาก ป้องกันไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์แบบคุณชนอีกหน้ากวินกอดวีดาไว้แน่น วีดาเออจริงสิ นี่คุณยอมให้ฉันพูดแล้วเหรอคะ เธอบ่นอุบอิบเพราะสองวันมานี้ไม่ว่าพูดอะไรก็มักจะถูกขัดอยู่ตลอด ที่ไม่ให้พูดเพราะกลัวเธอจะดึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันออกไปอีกน่าสิ ซึ่งฉันไม่รู้หรอกนะว่าจริงๆแล้วเธอติดขัดเรื่องอะไรกันแน่ จะว่าเป็นเรื่องเงินกับหน้าที่การงานก็ไม่น่าจะใช่ ตอนแรกก็ไม่ได้จะรีบร้อนอะไรหรอกนะ จนกระทั่งเมื่อวันก่อนตอนตื่นขึ้นมาแล้วเห็นเธอนอนหลับหนุนตักอยู่แถมยังกอดขาฉันไว้ซะแน่นแบบนั้นอีกมันก็เลยรู้สึกแปลกๆหน้ากวินอธิบายให้วีดาฟัง แปลกยังไงคะ วีดาสงสัย กลัวว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่มาพรากเราสองคนไปหน้า คิดว่าพวกเราอาจจะไม่โชคดีเหมือนอย่างตอนคุณชนก็ได้ฉันก็เลยอยากรีบตักตวงความสุขตอนนี้เอาไว้ กวินยิ้ม จริงๆที่ฉันกลัวไม่ใช่เรื่องที่เราจะถูกแยกจากกันเลยนะคะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงยังไงฉันก็ต้องหาทางกลับมาหาคุณจนได้ วีดากอดกวินไว้แน่น แล้วตกลงเธอห่วงเรื่องอะไรกัน กวินสงสัย เรื่องวิถีชีวิตที่ต่างกันของเรานะค่ะ เพราะว่าโลกของฉันมันอันตรายเกินไปสำหรับคุณเลยคิดว่าจะหาวิธีที่จะอยู่ด้วยกันโดยที่คุณไม่ต้องมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ได้ก่อน แต่ วีดาหยุดพูดไป แต่อะไร กวินถามด้วยความอยากรู้ แต่ก็ไม่อยากเสียเวลาความสุขของพวกเราในแต่ละวันไปเหมือนกันนะค่ะ นี่วันก่อนฉันก็กำลังจะมาขอคุณแต่งงานพอดีแต่คุณดันหลับไปซะก่อน พอตื่นมาอีกทีก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะมาจบลงแบบนี้ วีดาทำหน้ายู่ กวิน เรื่องมันก็จบลงด้วยดีแล้วเธอยังกังวลอะไรอีกล่ะ วีดา มันยังขาดข้อตกลงในการใช้ชีวิตคู่ของเราอยู่นะคะ เธอทำหน้าจริงจังจนกวินชะงักไปเล็กน้อย กวิน อือ แล้วข้อตกลงของเธอมีอะไรบ้างล่ะ กวินพยายามกลั้นหัวเราะไว้เพราะรู้อยู่แล้วว่าวีดาจะพูดถึงอะไร วีดา คุณจะต้องไม่ก้าวก่ายงานของฉันทั้งในชีวิตจริงและโลกของวิญญาณ เธอยื่นคำขาด กวิน ชีวิตจริงน่าได้ แต่โลกของวิญญาณคงไม่ เขาพูดเสียงแข็ง วีดา นี่คุณจะทำให้ฉันเป็นห่วงเปล่าๆนะคะ เพราะฉันคงจะไม่สะดวกมาคอยดูแลปกป้องคุณทุกครั้งหรอกนะ วีดาโวยวาย กวิน จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดฉันต่างหากที่เป็นคนคอยปกป้องเธออยู่น่ะ ยายบ้อง กวินอมยิ้มแล้วเอานิ้วดันหัววีดาให้ออกไปห่างๆ เขา วีดา คุณเนี่ยนะ เธอเบะปาก กวิน แล้วช่วงนี้ได้มีวิญญาณหรืออะไรพวกนี้มาคอยกวนเธอบ้างหรือเปล่าล่ะ วีดา ไม่มีนะคะ หลังๆมานี่เงียบสงบมากจนน่าแปลก กวิน แล้วเธอคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร เขารีตามองวีดา วีดา อาจจะเพราะว่าผ่านเรื่องร้ายๆมาก็เลยแข็งแกร่งขึ้นจนทำให้วิญญาณเกรงกลัวหรือไม่ก็คงเพราะว่าฉันมีพ่อบุญธรรมคอยคุ้มครองอยู่ ก็เพราะเห็นว่าช่วงนี้มันดูราบรื่นดีนี่แหละค่ะถึงได้รีบมาขอคุณแต่งงานก่อนที่จะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นมาอีก กวิน เดี๋ยวก่อน พะ พ่ออะไรนะ เขาพยายามที่จะเงี่ยหูฟังให้ชัด วีดา พ่อบุญธรรมค่ะ เธอยิ้มหน้าบาน กวิน นี่เธอคงไม่ได้หมายถึงผู้นำทางหรอกนะ เขาเค้นหัวเราะ วีดา ก็มีคนเดียวนี่แหละค่ะ กวิน ถ้าอย่างนั้นฉันต่างหากที่เป็นพ่อบุญธรรมตัวจริงของเธอน่ะ กวินหัวเราะ วีดา คะ เธอทำหน้างง กวินจุ๊บหน้าผากวีดาเบาๆหนึ่งทีก่อนที่จะเล่าเรื่องทุกอย่างให้เธอฟัง ตอนที่เกิดเรื่องฉันได้ขอกับคุณผู้นำทางว่าให้ตัวเองสามารถที่จะมองเห็นวิญญาณได้แบบเธอ กวินเล่าที่มาที่ไป คุณทำเรื่องเสี่ยงอันตรายแบบนี้ทำไมกันคะ วีดาตกใจ ก็เพราะฉันรักเธอไง กวินจุ๊บที่หน้าผากวีดาเบาๆอีกครั้งแล้วกอดเธอไว้แน่น ฉันคิดมาตลอดว่าทำยังไงถึงจะปกป้องเธอจากเรื่องพวกนี้ได้บ้าง ถ้าจะให้หาวิธีที่ทำให้เธอเป็นเหมือนคนปกติฉันก็คงทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะที่เธอเป็นอยู่แบบนี้มันก็เป็นประโยชน์ต่อคนอีกมากจริงๆ กวินยิ้ม แต่แบบนี้ฉันจะเป็นห่วงคุณมากกว่าเดิมอีกนะคะ ขนาดอยู่กับมันมาเกือบจะทั้งชีวิตทุกวันนี้ยังปรับตัวไม่ได้เลยค่ะ วีดามีสีหน้ากังวล มันอันตรายสำหรับเธอคนเดียวละสิไม่ว่า นี่ฉันเองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเธอถึงได้บาดเจ็บอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นเขาไม่เป็นอะไรกันเลยนะ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้กวินก็ส่ายหัวไปมาด้วยความหงุดหงิด อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้ววิญญาณไม่ได้หายไปไหนเพราะเธอเก่งขึ้นหรอกนะ แต่เป็นเพราะฉันจัดระเบียบพวกเขาไม่ให้มารบกวนเธอมากกว่า กวินคุยอวดสรรพคุณตัวเอง จัดระเบียบ ยังไงกันคะ วีดาสงสัย กวินดึงมือวีดาให้มาที่ระเบียงกับเขา กวินดูที่ใต้ต้นไม้นั่นสิเธอเห็นผู้ชายคนนั้นไหม กวินชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอนโดเขา วีดาค่ะ เธอพยักหน้า กวินจริงๆนั่นน่าไม่ใช่คนหรอกไม่เชื่อเธอคอยดูนี่นะ พูดจบกวินก็ดีดนิ้วขึ้นมาหนึ่งที ชายหนุ่มวัยรุ่นที่ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่รีบมองมาที่กวิน แต่เมื่อเห็นวีดายืนอยู่ด้วยเขาก็รีบหายตัวไปทันที วะวิญญาณ เรื่องนี้มันยังไงกันคะ วีดาสะดุ้งตกใจแล้วรีบหันไปถามกวินด้วยความอยากรู้ ชายคนนั้นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตได้ไม่นาน ตอนนี้กำลังรอคิวรับการช่วยเหลือเยียวยาอยู่ จริงๆทุกวันนี้ก็ยังคงมีวิญญาณที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเธออยู่นะ แต่ถูกฉันจัดระเบียบไว้หมดเรียบร้อยแล้วก่อนที่เขาจะถึงตัวเธอน่ากวินวางมาดใหญ่โต ตอนแรกฉันเองก็ยังปรับตัวไม่ได้หรอกนะ แต่พอเข้าที่เข้าทางแล้วมันก็รู้สึกสนุกดีออกถึงได้บอกไงว่าตกลงเธอบาดเจ็บจากวิญญาณหรือเพราะทำตัวเองกันแน่ กวินมองวีดาด้วยหางตา อย่าทำหน้าเหมือนคุณพลสิคะ ตอนนั้นเขาก็ดูถูกฉันแบบนี้แหละ วีดาก้มหน้า แทนที่จะน้อยใจก็รู้จักเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวซะเข้าใจไหม กวินดึงแก้มวีดาด้วยความหมั่นเคี้ยว ค่ะค่ะ ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นลูกน้องคุณทั้งในโลกความจริงแล้วก็โลกของวิญญาณเลย วีดาทำหน้าเซ็ง เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานสิ ดีใจด้วยที่ตอนนี้แผนกเธอมีคนมาเพิ่มแล้ว กวินหัวเราะ ค่ะค่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่เนอะ วีดารับคำอย่างเซ็งๆเรามาเสียเวลาอะไรกันอยู่เนี่ยดึกแล้วรีบไปพักผ่อนกันเถอะ พูดจบกวินก็อุ้มวีดาเข้าไปในห้องทันที วีดาดะเดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้คุณคงจะไม่ได้มานอนกับฉันที่นี่หรอกใช่ไหมคะ กวินจดทะเบียนกันแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันได้แล้วสิ วีดาอย่าบอกนะคะว่าที่รีบให้จดทะเบียนเพราะอยากทำเรื่องแบบนี้ วีดาหน้าแดง กวินไม่พูดตอบอะไรกลับไปแต่เขาได้บรรจงจูบที่หน้าผากของวีดาอย่างแผ่วเบาก่อนที่จะไล่ลงมาเรื่อยๆวีดาหยุดก่อนค่ะ เธอร้องเสียงหลงรีบยกมือปิดปากกวินไว้ กวินจะเสียงดังทำไมนี่เธอกำลังทำฉันตกใจอยู่นะ กวินสะดุ้งเฮือกกับเสียงแหลมของวีดาที่ผ่านแก้วหูของเขาไปเมื่อสักครู่ วีดาเรื่องสำคัญที่ฉันต้องการพูดยังไม่หมดนะคะ เธอทำหน้าจริงจังขึ้นมาอีกครั้งจนกวินพลอยชะงักไปด้วยถึงเรื่องคอขาดบาดตายในครั้งนี้ กวิน มะ มีเรื่องอะไรกัน กวินลุกขึ้นมานั่งและรอฟังที่วีดากำลังจะพูด ตอนแรกฉันเห็นวิญญาณคนเดียวก็กลุ้มใจเรื่องนี้มากพออยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้คุณมาเห็นวิญญาณด้วยอีกคนฉันยิ่งปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ วีดาถอนหายใจด้วยความกลุ้ม ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ระเรื่องอะไรกัน กวินรู้สึกใจคอไม่ดีเพราะจากที่เคยสอบถามกับผู้นำทางวิญญาณก็ไม่มีอะไรให้ต้องห่วงเลยสักนิด ถ้าหากว่าวันหนึ่งเรามีลูก ลูกของเราจะ จะ วีดาอึกอักที่จะพูด จะอะไรเธอรีบพูดมาสิ เคยบอกแล้วไงว่าเวลาจะพูดอะไรอย่าให้ถามต่อหน้า กวินลุ้นจนตัวโก่ง เขาจะมองเห็นวิญญาณเหมือนกับพวกเราด้วยหรือเปล่าคะ วีดาหน้าเสีย นี่ยายบ้อง การมองเห็นวิญญาณไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ที่ส่งต่อจากพ่อแม่ไปสู่ลูกหรอกนะ กวินหัวเราะ แต่ ยังไม่ทันที่วีดาจะได้พูดจบประโยคกวินก็จูบปิดปากเธอไว้เสียก่อน ในช่วงเวลานั้นวีดาเริ่มหน้าซีดหายใจติดขัดเนื่องจากถูกกวินระดมจูบไปจนทั่วใบหน้า นี่คุณจูบหรือกำลังจะกินหน้าฉันกันแน่คะ หน้าเปียกไปหมดแล้วพอเถอะค่ะ วีดาเบือนหน้าหนีและพยายามกลั้นหัวเราะเอาไว้ นี่อย่าบอกนะว่าเธอบ้าจี้ กวินถอยตัวออกมามองจ้องหน้าวีดา ไม่นะคะ วีดาส่ายหน้ารีบโบกไม้โบกมือไปมาปฏิเสธ กวินหลับตาลงสงบจิตใจเขาหายใจเข้าและออกจนสุดลมพยายามที่จะตั้งหลักและเริ่มทำภารกิจใหม่อีกครั้ง คิกคิก อูหูอูหู วีดาเอามือปิดปากพยายามกลั้นหัวเราะไว้เพราะกลัวกวินโกรธแต่ก็ยังคงมีเสียงเล็ดลอดออกมาอยู่ ถ้าอึดอัดมากเธอก็หัวเราะออกมาดังๆเถอะ มันมีอะไรน่าขำมากนักเหรือไง กวินชักสีหน้าที่เห็นวีดาเอาแต่หัวเราะ กะก็ตอนที่คุณทำแบบนั้นมันเหมือนเป็ดกำลังกินแหนในน้ำอยู่เลยนะค่ะ พอนึกแบบนั้นมันก็เลยเผลอหัวเราะออกมาต้องขอโทษด้วยนะคะ วีดาหน้าเสียที่ถูกกวินดุ ฮ่าฮ่าฮ่า มีใครเขานึกถึงเรื่องนี้ตอนกำลังจะทำเรื่องอย่างว่าแบบเธอบ้างเนี่ย กวินหัวเราะจนท้องแข็ง อย่าหัวเราะแบบนั้นสิคะฉันอายนะ วีดาหน้างอ นอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำงานสาย ฉันไม่ได้หมกมุ่นอะไรกับเรื่องแบบนี้หรอกนะเธอไม่ต้องห่วงไป กวินดึงวีดามากอดไว้แน่น วีดายิ้ม เธอเงยหน้าขึ้นไปหอมแก้มกวินฟอร์ดใหญ่ก่อนที่จะเอาหน้าซุกไปที่ซอกคอของเขาและหลับตาลงอย่างมีความสุข กวิน นายจะต้องอดทนและผ่านคืนนี้ไปให้ได้อย่างสง่าผ่าเผยนะ กวินพยายามข่มจิตตัวเองให้สงบในขณะที่วีดากำลังหายใจรดต้นคอของเขาอยู่ งานแต่งงานถูกจัดขึ้นหลังจากนั้นสองอาทิตย์โดยแขกที่มาในงานจะมีเฉพาะคนและวิญญาณที่สนิทกันเท่านั้น เรื่องทุกอย่างดำเนินผ่านไปได้ด้วยดีทั้งเรื่องงานและชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่ หลังจากที่วีดาทำงานในบริษัทของนวลมาสักพักใหญ่เธอก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารคนใหม่แทนนวล ซึ่งบอร์ดบริหารทุกคนในบริษัทได้มองเห็นถึงความสามารถและตั้งใจจริงของวีดาจึงเสนอตำแหน่งนี้ให้กับเธอด้วยยอความเต็มใจ วีดา คุณกวินคะ กวิน ว่าไง วีดา นี่คุณแน่ใจนะคะว่าไม่ได้สงสารฉัน กวิน ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะ วีดา ก็ดูสิคุณเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างแบบนี้ไม่น่าจะมาลงเอยกับฉันได้เลยนะค่ะ กวิน จนมีลูกหนึ่งคนแล้วเธอยังจะมาพูดเรื่องแบบนี้อีกเหรอ วีดา อยากรู้นะค่ะ เพราะเรื่องนี้มันคาใจฉันมานานแล้ว จะว่าเพราะฉันสวย ฉลาด น่ารัก กวิน พอเถอะ ฉันบอกความจริงก่อนที่เธอจะเตลิดดีกว่า วีดา ค่าค่ากวิน มันเริ่มจากความรู้สึกที่อยากจะปกป้องตอนที่เห็นเธอบาดเจ็บครั้งแรกน่ะ หลังจากนั้นฉันก็เอาแต่คอยเฝ้าดูเธอด้วยความเป็นห่วง จนได้พัฒนามาเป็นความรักโดยที่ฉันเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน วีดา แบบนี้ก็แปลว่าคุณหลงรักฉันตั้งแต่แรกแล้วสิคะ ถึงได้บอกไงว่าเพราะความสวยของฉัน กวิน ใหญ่บ้อง